สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้วันที่หนึ่งพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ วันนี้ตรงกับวันเสาร์นะคะ วันนี้นะคะรัฐบาลไทยนะคะสามตัวเน้นสองตัวเน้นเลยนะคะ เด็ดๆเลยนะคะ เลขมีที่มานะคะ มาช้ายังดีกว่าไม่มานะคะ แอดก็รีบแล้วนะคะ พอดีว่า ยุ่งๆนะคะท่านผู้ชมติดภารกิจเนาะเพราะฉะนั้นนะคะ ใครดูจบคลิปมีโชคแน่นอนนะคะ ดูให้จบคลิปนะคะ เลขมีที่มาของวันนี้นะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยนะคะ ว่ามีตัวไหนบ้างเนาะช่วงนี้ฝนตกบ่อยอย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วนะคะแอดต้องกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะเนาะที่เข้ามากดไลค์กดแชร์เข้ามารับชมรับฟังด้วยกันนะคะท่านผู้ชมมีเข้ามีหลุดก็อย่าเพิ่งทิ้งกันไปไหนนะคะ อยู่เป็นเพื่อนกันให้กำลังใจกันนะคะเนาะแอดก็จะหาตัวเลขดีๆเด็ดๆมาฝากท่านผู้ชมเหมือนเดิมนะคะ ก็คิดถึง เอฟ ซี ทุกคนเลยนะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ ที่ยังโทรมา อ่า ติดตามนะคะ ยังโทรมาถาม ตัวเลขได้ตัวไหนบ้างนะคะเนาะเพราะฉะนั้นนะคะ แนวทางวันนี้นะคะ เลขมีที่มาสามตัวเน้นสองตัวเน้นนะคะ ลองพิจารณาดูนะคะท่านผู้ชมเนาะสามหนึ่งศูนย์นะคะ สามหนึ่งศูนย์ ศูนย์สามหนึ่ง หนึ่งสามศูนย์ก็ได้นะคะท่านผู้ชมเนาะก็ลองพิจารณาดูนะคะ ใครดูจบคลิปแล้วก็ฟังที่แอดพูดตลอดจนจบนะคะ ประมาณ สองถึงสาม นาทีเองนะคะท่านผู้ชม ทางช่องก็นำเสนอเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะคะ ใครชอบก็จัดใครขัดก็ผ่านนะคะท่านผู้ชม ช่วงนี้นะคะ อากาศหนาวแล้วนะคะ เข้าหน้าหนาวแล้วนะคะท่านผู้ชมเนาะก็อยากจะให้ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ เป็นห่วง เอฟ ซี ทุกคนเลยนะคะ เป็นกำลังใจให้กันนะคะ ช่วงนี้ก็ขอให้ มีโชคในวันนี้นะคะ วันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะคะ วันนี้วันเสาร์ก็สดใสนะคะท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยนะคะว่าตัวเลขที่แอดว่านะคะ เลขมีที่มามีตัวไหนบ้างนะคะ ไปตรงกับใจของใครบ้างจัดไปได้เลยนะคะท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ตามนี้เลยนะคะท่านผู้ชมเนาะเลขมีที่มานะคะ เน้นให้ก็คือหกห้าศูนย์ หกห้าเก้าศูนย์ ห้าเก้าห้าศูนย์นะคะท่านผู้ชมแล้วก็ด้านล่างนะคะแอดแปลงให้เฉยๆนะคะ จริงๆก็มีแต่ด้านบนนะคะสองแถวล่างคือแอดแปลงให้นะคะ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะ ตัวเลขก็ไม่เยอะนะคะท่านผู้ชมเนาะแล้วก็ได้ทูบมาด้วยมาฝากนะคะห้าสองสองห้าอย่าลืมอาจจะเป็นห้าสองศูนย์หรือห้าสองศูนย์ห้าก็ได้นะคะท่านผู้ชมเนาะตัวเลขที่แอดเอามานำเสนอเลขมีที่มาก็มีเพียงเท่านี้นะคะแอดขออวยพรให้ เอฟ ซี ทุกคนมีโชคมีลาภนะคะขอให้รวยๆเฮงๆปังๆมันๆทุกคนเลยนะคะในวันนี้แล้วก็โชคดีตลอดปีแล้วก็ตลอดไปเลยนะคะขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงครอบครัวเจริญรุ่งเรืองยิ่งๆขึ้นไปนะคะขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาทุกประการเลยนะคะสำหรับวันนี้เดี๋ยวเราไปลุ้นกันนะคะสาม สามโมงครึ่งนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ